หนึ่งลมเย็นสบาย
ครับ ครับ
อากาศ
ดีครับ
ติดริมน้ำ
ก่อนกลับ
มี
แกงส้มชม
แกงส้มชะอม
แกงส้ม
กุ้ง
กุ้ง
ครับ แล้วก็
ปลาเนื้ออ่อนผัดพริกโบราณ
ต้องโบราณด้วยนะ
ต้องโบราณด้วยจะเหมาะกับเข้า
ได้ทั้งตัว ผมกลับ
ผัดเผ็ดแบบโบราณ
สุดยอด
กลิ่นหอมฉุยเลย
หน้าพี่สองคน โบราณคือหน้าพี่สองคน
เดี๋ยวอย่าผลักใส่พี่ออก
อย่าผลักเขาไม่ผลักเลยเขาถีบ
นะ
เป็นไงครับ
ต้องเก็บ reaction เมื่อกี้ไว้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นกันแล้วนะ
นะเรายังอยู่แถวแถวอำเภอบางบาลเนาะแต่ว่าก็วิ่งรถออกมาจักหน่อยนึงนะครับผมตอนนี้
ใช่ครับ จักหน่อยหนึ่งนะ
จักหน่อยนึงเลย
<laughs>
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านนะครับ อาหารป่าแล้วก็ปลาแม่น้ำนะครับผมแหมเรียกว่าร้านลับดีไหมชื่อว่าร้านลองดูได้
ครับ ร้านลองดูได้
ชื่อร้านลองดูได้นะครับผมมาตาม Google Map เลยนะตะกี้มาจากแยกอะไรนะลุงบ๊อบ
ใช่ กำนันดีเลครับ
กำนันดีเลก จากแยกกำนันดีเลกนะครับพุ่งตรงมาแล้วก็อย่าเพิ่งข้ามแม่น้ำนะครับชิดซ้ายแล้วก็วนใต้สะพาน
พุ่งตรงมาเรื่อยๆ ใต้สะพานเลยนะครับ
ร้านอยู่ใต้สะพานเลยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าข้ามสะพานไปก็ไปทางแยกวรเชษฐ์ไปพูดห้ามทำเพลงนะ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการจะมูหรือจะหม่ำ
มูหรือจะหม่ำตามพวกเรามาเลย
ครับเชิญเลยครับ
นะ
ต้องลงไปจากถนนนิดนึงนะฮะ
บรรยากาศ อุ้ยแต่เดินเข้ามานี่นะเราได้กลิ่นหอมของดอกไม้คือดอกโมกครับ บรรยากาศ ด้านหน้าเราเป็นแม่น้ำนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน
เราไปหาที่นั่งกันนะครับ
นี่
ตอนนี้อาหารของเราก็มากันแล้วนะครับ
เต็มโต๊ะแล้วเรียบร้อย
ใช
สั่งรอไง่พี่ไปเปิดไงนี่ก็สั่งรอแล้วไง
สั่งรอแล้ว นะน้องดาวยังอยู่กับเรา
อยู่ค่ะ
อยู่นะเราอยู่ที่อำเภอบางบาล
ครับ
ใช่
นะครับแต่ละว่าเย็นๆเรามูฟมาริมแม่น้ำเจ้าพระยา
กินบรรยากาศหน่อย
ใช่กินบรรยากาศหน่อยครับ
กินบรรยากาศสักนิดหนึ่งลมเย็นสบาย
อ่ะ
ครับ
นะครับผม
บรรยากาศดีค่ะ
อากาศดีครับ
บรรยากาศดี
ติดริมน้ำ
ก่อนกลับบ้านก็สักนิดหนึ่งมาแวะ
ใช่
นิด
ทาน
อุ้ย
นึงกิน
ข้าวกัน
นี่เรียกเป็นร้านลับได้นะพี่พีท
บรรยากาศ
ร้านลับสิคนอยู่แบบใต้สะพานนะ
เนี่ย เรียกว่าเป็นร้านลับได้เลยอ่ะ
ชื่อร้าน
มาลองดู ใช่ปะ
ใช่ไหม แป๊บนึงครับคุณผู้ชม ลองดูได้
ลองดูได้ครับ แหมไปเปลี่ยนชื่อร้านให้เขาซะใหม่แล้ว
เปลี่ยนชื่อร้านเขา
เขาโกรธแล้วเนี่ย
มีวันนี้มีไข่เจียว
มีไข่เจียวมี
แกงส้ม
แกงส้มชม
แกงส้ม
ชะอมกุ้ง
กุ้ง
ครับแล้วก็
ปลาเนื้ออ่อนผัดพริกโบราณ
ต้องโบราณด้วยนะ
ต้องโบราณด้วยจะเหมาะกับเข้ากับหน้าพวกเรานะครับ
เขายกมานี่กลิ่นหอมฉุยเลย
หน้าพี่สองคน โบราณคือหน้าพี่สองคน
เดี๋ยวอย่าผลักใส่พี่ออก
อย่าผลักใส
พี่หนึ่งคนเดียว
เขาไม่ผลักเลยเขาถีบ
นะ
แต่ไม่ได้กินกับแค่นี้
ใช่เรามีข้าว
ยังอยู
เรามีอัพ่ข้าวเดิม
นี่ข้าวกล้องของเรา
ยังอยู่
เขากองกอขอเรื่องของคุณอะพูดไปแล้ว
ครับ
อันนี้เน้น มาดูซิว่าถ้าหุงแล้วเก็บไว้นะหุงอันนี้หุงตั้งแต่ช่วงประมาณ5 6 โมงเช้าอะประมาณ6
ตี 5
โมงตี 5 6 โมงเช้า
ใช่
ก่อนที่เราจะออกจากกรุงเทพมา
ครับ
โหนี่คือ
12 ชั่วโมง
เกือบ 12 ชั่วโมงแล้วนะ
12 ชั่วโมงเราจะมาดูว่า
12 ชั่วโมง
เรามาดูกันว่ายัง
ข้าวของเรา
ไม่
กินได้ไหม
จะเป็นยังไง
ผ่านการเวฟนะไม่ได้เป็นกล่องเก็บอุณหภูมิอะไรนะ
ไม่ได้เวฟนะครับใช่
แล้วโอ้อยู่ในรถตู้ร้อนๆด้วย
เออใช่
ครับ
โหตะเวนมาทั้งวัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ายังทานได้อร่อยอยู่ไหม
ใช่ค่ะ เหนียวเหนียวเหนียวยางข้าวหรืออะไร
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้คุณภาพ
เดี๋ยวเราก็รู้นะครับ
นะครับผมจริงเราดีใจ
ใช่ปะ
ใช
มากๆที่แบบ
่
มาร้านชุมชนต่างๆ ที่เราพยายามพาไปอ่ะ
ใช่
ครับ
นะ แบบลับจริง ๆ บางทีก็เป็นร้านที่แบบ
เขาทำกันเองเป็นครัวง่ายๆนะ
ไม่เคยเจอ ใช่
ใช่
ครัวก็คือหลังบ้านเขา
ครัวบ้านๆเลยครัวหลังบ้านจริงๆอันเนี้ย
ใช่ นะ
แล้วบรรยากาศนะก็แบบสบายๆนี่ตรงด้านหน้าเราก็เป็นเรือโยงนะ
ใช่
ได้บรรยากาศเก่าๆ
บรรยากาศริมแม่น้ำ
ใช่นะครับ
อันนี้เหมาะแก่การพาครอบครัวมา
ใช
ถูก
ใช้เว่ลากับครอบครัว
ใช
นะ
่
มาเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสวิถีชุมชนมาอุดหนุนนะครับ
ครับ
ชุมชนกันเนาะขอตัวกินก่อนนะคร
ขอตัวกินก่อนันะครับ
บเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นอย่างไร
อ่า
เป็นไงครับ
ต้องเก็บ reaction เมื่อกี้ไว้ใช่ไหมฮะ
ดีแกงส้มดี เดี๋ยวชิมไข่ที่พี่พีบอกซิยังไงอันนี้หนูชอบที่สุด
หรอ
อื
ใช่
ม
ปลา กรอบแบบกินได้ทั้งตัว ขออนุญาต เนาะแล้วผัดพริกโบราณจริงๆ คือหากินรสนี้ยากอร่อย หอมพริกเผา
เกลี้ยงจริง
อ่า
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
จุกทุกมื้อทำไมเราต้องกินอะไรเยอะขนาดนี้มื้อเย็น
จริงๆมื้อเย็นมันต้องกินน้อยนะ
เนาะ
กินข้าวกล้องของเราหมดไปแล้วมีแอบเติมข้าวที่ร้านด้วยนะ
ใช
แอบเติม่เข้าร้าน
ไม่แอบนะแอบ
เติมเลยเติมเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใส่เลยอ่ะ
อืม
อ่ะอย่างเมนูปลาใช่ป่ะเมนูปลาเนื้ออ่อน
ครับ
ที่ว่าเป็น
เราโหวตอันนี้เลยอ่ะ
โบราณ
ผัดเผ็ดแบบโบราณ
สุดยอด
VBM วันนี้
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนผัดพริกโบราณ
เสียงไม่แตกนะ
ครับ
ชอบเหมือนกันสามคน
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่
ที่หนึ่งใช่ปะ
กรุบกรับอร่อยมาก
มันกินได้ทั้งตัวจริงๆ
ใช
ใช่
พี่
่
นี่เคยเพิ่งเคยกินปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วกินได้ทั้งตัวเพิ่งครั้งแรกเลย
อ๋อ บางคนจะเคยกินแบบไซส์ใหญ่หน่อย
ประทับใจมาก
ไซส์ใหญ่แต่ไซส์เล็กอย่างนี้ก็พอทอดกรอบแล้วไม่เหลือเลยครับ
กรอบใช่
มันคล้ายๆปลาทรายเนาะเคยกินไหม
ใช่
เออหนูก็รู้สึกว่ามัน
แต่อันนี้อร่อยกว่าแกงส้ม
แกงส้ม
ก็ดีก็ดี
เราชอบไข่
มัน
ชมเขาอ่ะ
ไข่ชะอม
เหมือนกัน เรารู้สึกว่า
เขามีความสดแต่ของเขาอ่ะ
เขาทอดใหม่ๆเขาไม่ใช่
ใช่
ใช่
ทอดแล้วพักไว้แบบเป็นก้อนๆไม่ใช่เขาทอดใหม่ๆเลยแล้วมันจะหอม
ใช่ใช่ใช่ อร่อย ไข่ชะอมอร่อย
นะครับแล้วก็
แต่ไข่เจียวก็
ไข่เจียวโอ
โอเค
ก็อร่อย
เค
อ่า
มีรสชาติ
ก็ไม่มัน
อ่า
อ่า
แต่อาจจะเป็นที่จริตนี่ชอบแบบแน่นๆไม่ชอบเนื้อฟูแบบนี้
ชอบแน่นๆแห้งๆเมื่อมือก็
เออ
อันนี้แบบเป็น
ใช่
กินดีก่อน
แนวแบบไข่เจียวโบราณไงไข่เจียวโบราณ
ใช่ ชอบแบบนั้นมากกว่า อันนี้เขาจะมีความฟู
นะก็สรุปร้านนี้ก็โอเคเนาะพวกเรา
โอเค
ข้าวของเราก็ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ค่ะ
นะที่เรา challenge กันว่าเฮ้ย
12 ชั่วโมง
อยู่มาเกือบ12 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังอยู่บนรถตู้ร้อนๆ
12 ชั่วโมงแล้วใช่
ใช่ค่ะ
อยู่โอ้โหไม่บูด
ไม่บูดครับ
นะครับไม่บูดแล้วก็รสชาติยังอร่อยอยู่
กินได้ ไม่เหม็น
ใช่
แต่ว่าก็จะเย็นเย็นตัวสักนิดนึง
อ่ะมันไม่ร้อน
เย็นตัวแต่เย็นตัวก็ยังอร่อยนะ
ถ้าอยากกินร้อนๆก็เอาไปอุ่น
อย่างที่เราบอกว่าต้องเวฟค่ะ ถ้าอยากได้รสชาติใหม่ๆคือเวฟก็เหมือน
ใช่
อ่า
หุงเสร็จใหม่ๆเลย ใช่
เออ
นะวันนี้ก็จบวันกันก็ประทับใจเนาะ
ครับ
ครับผมบรรยากาศร้านก็สุดยอด
สุดยอดค่ะ
นะครับริมแม่น้ำ
เอาง่ายๆว่ายิ่งพอยิ่งเย็นเนี่ยอากาศบรรยากาศเขายิ่งโอเคนะ
ตอนนี้อากาศเย็นแล้ว
อันเนี้ย ไม่แพงนะพี่
ใช่
ถ้าดูจากที่เรากินอันเนี้ยมีตากล้องอีก3คนใช่ไหมเท่ากับว่า5คน3 เมนู
ใช่ ครับ ใช่
อิ่มนะจุกนะ
อิ่มเลยอิ่มแบบจุกๆเลยครับ
แล้วก็
เออ
ไม่แล้วก็ได้ฟังเพลงแบบสบายๆด้วย ย้อนยุคย้อนยุคย้อนวัยกัน
แต่หนูไม่รู้จักสักเพลงเลยนะเนี่ย
เหรอ
เขาเรียกว่าแนวเพื่อชีวิต
แต่เห็นพี่หนึ่งนี่ร้องคอทุกเพลงเลย
ร้านลองดูได้
อ่าใช่นะ
ใช่ไหม ใช่แหละ
ลอง
ใช่
ร้านลองดูได้ครัว
ดูได้เออ
ใช่
ลองดูได้
ตัวลองดูได้ครับ
อ่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บรรยากาศอย่างนี้นะมืดๆอย่างนี้ถ้ามีหิ่งห้อยเนี่ยแจ๋วเลยนะ
เออ
มันก็ดีแต่มันจะยากเด็ก วันนี้มันเขตในเมืองไง
หรือเราต้องไปหาไหม
ต้นลำพู